ทำไม คนยุโรป ถึงมีอายุยืนอันดับต้นๆของโลก เป็นเพราะการได้อยู่กับธรรมชาติที่ดีที่สุดในโลก ใช่หรือเปล่า หรือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับความสุขสงบ แท้จริงแล้ว เคล็ดลับอยู่ที่ปรัชญาทางการแพทย์ ใช่หรือไม่ วันนี้ RAX Holistic Center โรงพยาบาลรวมใจรัก เราผสมผสานปรัชญาทางการแพทย์ชั้นนำของยุโรป มาช่วยดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ ที่ให้มากกว่าการดูแลทั่วไป ทางเลือกที่ช่วยทั้งปรับปรุง และพัฒนาสุขภาพของคุณอย่างลึกซึ้ง ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพที่ยั่งยืนและยืนยาวของคุณ RAX Holistic Center โรงพยาบาลรวมใจรัก Longevity European Standard